ความร่วมมือในกรอบต่างๆ ของแม่ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ย แนวโน้มเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
เราเป็นประเทศ ห้า ประเทศสมาชิกรวมกัน จุดยืนและหลักการของเราคือการพัฒนาอนุภูมิภาคทางด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อผลประโยชน์ซึ่งก็จะไม่ใช่ win-win แต่มันจะเป็น win-win-win ก็มีความตื่นเต้นมากนะคะท่านโฆษกเพราะว่าเราก็ได้รับทราบได้รับรู้ว่าภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยมันเป็น มันเป็น flash point
ครับ
ของสิ่งต่างๆนานาที่มารวมตัวกันเป็นศูนย์กลางเป็นแรงดึงดูดของกระแสการเมืองกระแสเศรษฐกิจทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
Spokesman Live คุยรอบโลกกับโฆษกกต.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Spokesman Live อีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่อง ACMECS นะครับกับท่านทูตอรุณรุ่งโพธิ์ทองฮัมฟรีย์นะครับมีความเป็นมามีประเด็นที่สำคัญมากมายนะครับ สัปดาห์นี้เรามาต่อกันครับเรื่องของ ACMECS ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายครับ
เราจะมีการประชุมสุดยอด
ครับ
ACMECS นะคะปลายปีนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยลาวเป็นทำหน้าที่เป็นประธาน
ครับ ครับ
ACMECS หมุนเวียนไปตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ
อ่า อืม ครับครับ
ตอนนี้ลาวเป็นประธาน ACMECS เราจะไปจัดการประชุมสุดยอด ACMECS ที่สปป.ลาว
ที่สปปลาว เดือนไหนครับ
ก็น่าจะ
วันที่เท่าไหร่ครับ ต่อกับเอเปกไหม
อ่า <laughs> น่าจะหลังเอเปกนะคะท่านก็
หลังเอเปก
น่าจะหลังเอเปกนะคะก็จะเป็นช่องทางให้ท่านผู้นำประเทศสมาชิกทั้งห้าเนี่ยก็จะได้ประกาศถึงการจัดตั้ง
จะต้องมาตัดสินใจ
ACMECS Interim Secretariat ก็ตัดสินใจเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่อาวุโสของ
คุยกันก่อนนะฮะ
ACMECS แล้วต้องนำ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยให้ท่านผู้นำของประเทศสมาชิกทั้งห้าให้ความเห็นชอบ
อ๋อครับนี่เป็น
เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดนี่คือพัฒนาการของกรอบ ACMECS ในช่วง ยี่สิบ ปี
ครับ
ที่ผ่านมารวมทั้งจุดพลิกผันของ ACMECS และมาถึงปัจจุบันที่เราได้จัดตั้งกลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขง ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้สร้างกระแสการรับรู้ของภาคประชาชน
อืม
และของหน่วยงานต่างๆได้แล้วก็รวมทั้งประเทศที่จะทยอยเข้ามาให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นความเชี่ยวชาญหรือว่าเงินทุนการสนับสนุนนะคะท่านโฆษก อย่างเช่นเมื่อสองวันที่ผ่านมานี่นะคะคือเรามีโครงการ ACMECS สัญจรจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันอยากจะทำโครงการนี้ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วที่เราตั้ง กลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงขึ้นมาแต่เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ
โควิดครับ
ก็เพิ่งได้ฤกษ์ในการไปร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่จังหวัดเชียงราย
อ๋อ ครับ ผมเห็นข่าวท่านทูตครับ
ค่ะ
ครับ
ทำโครงการ ACMECS สัญจรอันแรก ACMECS สัญจรนี่ชื่อมันก็บอกนะคะท่านผู้ฟังว่าเราต้องมีโครงการต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ๋อสัญจรไปเรื่อยๆ
สัญจรไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก่อนคือแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขาก็มีความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศเราในหลายมิติ และแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเนื่องจากก็เป็นจุดศูนย์กลางอันนึงของอนุภูมิภาคด้วยใช่ไหมคะที่เชื่อมโอเคก็ก็ก็มาจากจีนด้วยลาวด้วยเนาะไทยด้วยก็เป็นมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปทำ ACMECS สัญจรเนี่ยได้ มีมีวัตถุประสงค์หลายด้านด้วยกัน อันแรกคือเราต้องการให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ ACMECS เหมือนที่เรามานั่งคุยกันท่านโฆษก
อ๋อครับ
ACMECS คืออะไรนะ
ครับอืม
ชื่อคืออะไรยังไม่มีใครรู้อันนี้ก็
ครับครับ
เราก็ยอมรับว่าเป็นจุดอ่อนของ ACMECS ด้วยที่คนยังไม่รู้จักชื่อ
ครับ ครับ
คนจะไปนึกถึงกรอบอื่นๆแม่โขงล้านช้างหรือ จี เอ็ม เอส ซึ่งมันจะไม่ใช่
ครับ
ACMECS ACMECS นี่เขามีเอกลักษณ์กับอัตลักษณ์กับความพิเศษของเขาที่เราได้พูดถึงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้ความรู้กับ
อืม ครับ
ประชาชนในท้องที่
ครับ
นักศึกษาแล้วก็หน่วยงานต่างๆนานามาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะก็เข้ามา
ครับ ครับ
ฟังการสัมมนาของเราด้วยเนี่ยเกี่ยวกับ ACMECS แล้วก็บทบาทของกระทรวงการต่างประเทศเรานะคะเราได้เชิญนักวิชาการ
ครับ อืมครับ
ผู้เชี่ยวชาญในอนุภูมิภาคที่เกี่ยวข้องกับอนุภูมิภาคเลยนี่นะคะมา นั่งถกกับเราว่า ACMECS อยู่ที่ไหนของกระดานอนุภูมิภาค
ครับ
ความสำคัญอยู่ที่ไหนท่ามกลาง
อืม
ท่ามกลางกรอบอื่นๆ
ครับ
ซึ่งมีถึง สิบสาม กรอบซึ่งโจทย์นี้ของเราเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ยในกลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงขบคิดมาตลอดเนี่ยเราเห็นแล้วว่า ACMECS เนี่ยเป็นแก่นของ สิบสาม กรอบเนี่ย ACMECS คือแก่นเลย
คือหัวใจ
เป็นหัวใจเลยเพราะว่า ห้า ประเทศร่วมกันขับเคลื่อนวางระเบียบวาระวางประเด็นการพัฒนาในเชิงยุทธศาสตร์ร่วมกันกรอบอื่นๆนี้ก็ตาม ตามหลักการแล้วกรอบอื่นๆก็น่าจะรับเอาประเด็นการพัฒนาของประเทศทั้งห้าเนี่ยไปสานต่อขยายผลในกรอบที่เขาเป็นผู้ขับเคลื่อนนะคะอันนี้คือเอ่อ
อืม ครับ
สิ่งที่เราพยายามที่จะขยายผลต่อให้ ในเชิงของ ภาควิชาการภาคส่วนประชาสังคมเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ช่วยเราขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน
ครับ
เป็นการขับเคลื่อนร่วมกันระหว่างรัฐบาลภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมด้วยก็ถึงจะมีความยั่งยืนค่ะ
ท่านทูตใช้คำว่าเป็นแต่ก่อนผมใช้คำว่าเสาหลักแต่ท่านทูตเตบอกว่าเป็น heartbeat เป็นชีพจร
Heartbeat เลย ชีพจรโอ้นี่ถูกต้อง
ครับของของของการดำเนินความสัมพันธ์ไทย
โอ้ดีมากค่ะ
ของการต่างประเทศไทยเลยนะครับ
โอ้ใช่ heartbeat
เพราะฉะนั้น ACMECS เนี่ยก็เป็นหัวใจจริงๆ
หัวใจจริง
นะครับของของ ความร่วมมือในภูมิอนุภูมิภาคแล้วก็เป็น
ๆใช่
เป็นเป็นหัวใจของนโยบายต่างประเทศของไทยจะว่าอย่างนั้นว่าได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเรามองถึงประเทศไทยประชาชนจำนวนเท่านี้เอาเศรษฐกิจต่างๆมารวมกันการค้าการขายของเราถ้าเกิดว่าตีกรอบออกนอกจากประเทศไทยไปอนุภูมิภาคห้าประเทศรวมกันเป็นผืนกระดานเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขตเศรษฐกิจเนี่ยมันใหญ่มากน้อยแค่ไหนพอที่จะให้ทุกประเทศเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
ได้นะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือความอยู่รอดของประเทศไทยและควรจะเป็นความอยู่รอดของอนุภูมิภาคด้วยและเราประกอบกันเป็น ACMECS เนี่ยเราเห็นจุด ยืนผลประโยชน์ของเรา ซึ่งเราก็ต้องสร้างความสมดุลระหว่างประเทศอื่นๆที่จะเข้ามาในอนุภูมิภาค
ครับ
เราสร้างความสมดุลโดยใช้ ACMECS นี่ร่วมกันจะได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ท่านทูตแตะประเด็นนี้น่าสนใจมากผมจะต้องมีคำถามที่จะต้องถามไปน้องๆก็ฝากมานะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนหน่อยนะครับคอต่อคอ heartbeat ชีพจร
ค่ะ
จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าตอนสมัยนี้ครับท่านทูตครับ
ค่ะ ค่ะ
การทูตพหุภาคีระดับอนุภูมิภาคของเราเนี่ย มีสถานการณ์ระหว่างประเทศครับท่านทูตใช้คำว่าประเทศที่มีความร่วมมือหุ้นส่วนกับ ACMECS นะครับตรงนี้ครับการทำงานของเราในกรอบ ACMECS ต่างๆเนี่ย
อืม
ได้รับผลกระทบไหมครับจากสถานการณ์ความตึงเครียดในระดับภูมิภาคระดับระหว่างระหว่างประเทศใหญ่ๆโตๆเขาเนี่ยครับ
ได้รับผลกระทบไหมก็คงจะหนีไม่พ้นแต่ว่าอยู่ในวิสัยที่เราบริหารจัดการได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอย่างที่ได้นำเรียนไปตอนต้นว่าเราเป็นประเทศห้าประเทศสมาชิกรวมกัน จุดยืนและหลักการของเราคือการพัฒนาอนุภูมิภาคทางด้านเศรษฐกิจการพัฒนาที่ยั่งยืนมีการเมืองเข้ามาในทุกๆกรอบอยู่แล้วแต่เราวางการเมืองไว้ตรงนั้นก่อนจะได้ไหมเราสามารถบริหารจัดการที่ให้เห็นว่าความช่วยเหลือที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องได้ผลประโยชน์ต่อประชาชนทั้งห้าประเทศด้วยนะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะคะ
อืม
ประเด็นที่สองคือในกรอบต่างๆที่เราพูดถึงไปเนี่ยสิบสามกรอบเนี่ยก็จะมีกรอบที่ประเทศนอกภูมิภาคที่ขับเคลื่อนด้วยกรอบของเขาอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นเรื่องที่จะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกรอบต่างๆนานาที่อาจจะไม่แบบสบายใจในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่ก็คืออยู่ในวิสัยของกรอบนั้นที่จะเลือกว่าขับเคลื่อนไปมากน้อยเพียงใดแต่กรอบ ACMECS ของเราเนี่ยเราไม่มีอุปสรรคในเรื่องขับเคลื่อนนะคะ
อืม
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราหารือกันตลอดเวลาจึงมีความคืบหน้าเรื่อง ACMECS Fund หรือว่ากองทุนเพื่อการพัฒนา ACMECS ที่กระทรวงการคลังร่วมกันตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องจัดทำให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้นี่อยู่ในช่วงที่จะต้องเจรจาหารือในเชิงเทคนิคนะคะซึ่งเราก็ได้ เอ ดี บี เข้ามาช่วยนะคะเราก็ได้ออสเตรเลียเข้ามาช่วยในเชิงข้อเสนอแนะนะคะเพราะฉะนั้นในกรอบของ
ครับ
ACMECS เราก็ใช้กลไกของเจ้าหน้าที่อาวุโสขับเคลื่อนและเรายังมีการประชุมระดับผู้นำอีกในช่วงปลายปีนี้เพราะฉะนั้นกรอบ ACMECS ในการขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการโดยให้ประเด็นการเมืองเนี่ยเราก็ละทิ้งไว้ก่อนข้างๆข้างๆวางไว้ก่อนแต่เราต้องขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตโรคโควิดระบาดหรือว่าช่วงไหนก็ตามเราต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะคะในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นโอกาสให้เราเนี่ยหมายถึงว่าในประเทศไทยเราก็มีโอกาสที่จะไปทำสัญจรเราก็จะได้ดึงการสนับสนุนกับความร่วมมือ
ครับ วางไว้ก่อนนะครับ ครับ ครับ ครับ
ของภาคส่วนต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาเห็นถึงผลประโยชน์ของ
อืม
ACMECS ด้วยอ๋อให้ท่านผู้ฟังเข้าใจว่ายังมี ACMECS อยู่ในอนุภูมิภาคซึ่งไม่ใช่จะมีเฉพาะกรอบอื่นๆแต่ ACMECS นี่คือหัวใจอย่างไรนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่
ครับ อืม
ทำให้เรามีเวลาในการทำโครงการ ACMECS สัญจรมากขึ้นด้วย
ครับก็คือเป็นกองทุนที่มีขนาดพอสมควร
ขนาดพอสมควร แล้วก็แน่นอนถ้าเกิดจัดตั้งกองทุนมาแล้ว
นะครับ
เราก็อยากให้กองทุนนี้มีความยั่งยืน ซึ่งเป็นข้อขบคิดที่กระทรวงการคลังของประเทศสมาชิกทั้งห้าเนี่ยต้องขบคิดในรายละเอียดต่อไปว่าจะทำให้ยั่งยืนเนี่ยจะต้องดูแลในมิติอะไรบ้าง
ยัง ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับผมเชื่อว่าแล้วก็หวังว่ากองทุน ACMECS ของเราของของประเทศสมาชิกของท่านทูตเนี่ยจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลง
ของ ประเทศไทยประเทศไทย
ของประเทศไทยของประเทศสมาชิก ACMECS ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้เรามีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นผมขอคำถามสุดท้ายนะครับท่านทูตครับ
ค่ะ
คือทิศทางการดำเนินงานในอนาคตของ ACMECS นะครับความร่วมมือในกรอบต่างๆของในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยแนวโน้มเนี่ยจะเป็นยังไงครับมีเรื่องอะไรที่คนไทยควรจะติดตามนะครับเมื่อพูดถึงกรอบความร่วมมือตรงนี้
กรอบความร่วมมือตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีหลายประเทศเข้ามาต้องการให้ความช่วยเหลือนะคะในรูปแบบต่างๆนานากรอบ ACMECS ก็เป็นหนึ่งในนั้นทิศทางเนี่ยเราก็อยากจะให้เห็นว่าประเทศไทยแล้วก็อนุภูมิภาคเนี่ยจะช่วยกันสร้างความเข้มแข็งให้ ACMECS เนี่ยเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตโดยการที่จะพัฒนากองทุนเพื่อการพัฒนา
ครับ
ACMECS แล้วก็การพัฒนาสำนักงานเลขาธิการของ ACMECS ซึ่งเราคาดว่าจะมีการประกาศผลคืบหน้าการขับเคลื่อนที่สำคัญในช่วงการประชุมสุดยอด ACMECS ปลายปีนี้ใช่ไหมคะแล้วก็การขับเคลื่อนแผนแม่บทของ ACMECS ให้มีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นกับการที่ดึงภาคส่วนต่างๆนานาแล้วก็การดึงประเทศของภายนอกอนุภูมิภาคเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือได้อย่างไรเพื่อผลประโยชน์ซึ่งก็จะไม่ใช่ win-win แต่มันจะเป็น win-win-win นะคะท่านโฆษกคือ
ยังไงครับหลายวินเหลือเกินครับ
ผลประโยชน์ สาม win ค่ะ win win win
สาม วินอ้าวสามวิน
win หนึ่งของประเทศไทย
เออ
win หนึ่งของประเทศอนุภูมิภาค
อืม
ของประเทศสมาชิก ACMECS ร่วมกันแล้วก็อีก
ครับ
win หนึ่งก็คือว่าของประเทศนอกภูมิภาค ACMECS ที่เข้ามาช่วยเราพัฒนา ACMECS หรือว่าขับเคลื่อน ACMECS คือประเทศที่เป็น development partner แล้วก็อยากให้เห็นว่ากรอบ ACMECS เนี่ยสามารถขับเคลื่อนผลประโยชน์แบบ win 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 ได้
win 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 แล้วประเทศที่อยู่นอกภูมิภาคเนี่ยเขา win ไงครับ
เขาก็ win ในแง่ที่ว่าถ้าอนุภูมิภาคนี้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตัวเองได้
อืม
ประชาชนมีความกินดีอยู่ดีมากขึ้น
อืม
ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากขึ้นก็อย่าลืมว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีฐานการผลิตที่ประเทศไทย
ครับ
เขาก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยใช่ไหมคะและถ้าเกิดว่าประเทศทั้งห้าเหล่านี้นี่รวมตัวกันเป็นเข้มแข็งก็เป็นช่องทางหนึ่งหรือว่ากลไก
ครับ
ACMECS เนี่ยก็จะเป็นช่องทางให้ประเทศทั้งห้าเนี่ยสามารถมีเอกภาพ
ครับ
ร่วมกัน
ครับ
ที่จะบริหารจัดการประเทศภายนอกอื่นๆที่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นใน ACMECS นี้เนี่ยเราจะต้องบริหารจัดการเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ร่วมกันได้อย่างไร
อืม ครับ
เราช่วยกันขับเคลื่อนเราช่วยกันเติมเต็มซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นหัวใจของความสำเร็จของกลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงดิฉันก็ต้องคิดว่าเป็นทีมงานที่ดีมากทีมหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
อันนี้ผมขอยืนยันนะครับท่านทูตครับ
ค่ะ
<laughs> น้องๆท่านทูตเนี่ยแบบสุดยอดคับแก้วจริงๆ
เป็น <laughs> ค่ะ เอกอัครราชทูตประเทศหนึ่งที่มาพบนะคะก็บอกว่าได้รับฟังได้ทราบว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจัดตั้งกลุ่มงานความร่วมความร่วมมือลุ่มน้ำโขงขึ้นมาแต่ยังไม่เคยได้มาเจอแต่ว่าได้ยินได้ฟังมานะคะแล้วก็ท่านใช้ภาษาอังกฤษว่า you are small but mighty
Yes.
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ได้สร้างกำลังใจให้เราในการขับเคลื่อนกลุ่มงานว่า สิ่งที่ทีมงานสร้างมาสิ่งที่ผู้บริหารให้มาสิ่งที่ผู้บริหารได้วางวิสัยทัศน์ให้เราในการขับเคลื่อนเนี่ยในที่สุดก็อยากจะให้เป็นผลประโยชน์เนี่ยตกถึงประชาชนและผลประโยชน์ถึงประเทศไทยและผลประโยชน์ต่ออนุภูมิภาคร่วมกันได้อย่างไร ตอนแรกที่ได้รับการมอบหมายให้มา เป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงที่ดูแลความร่วมมือลุ่มน้ำโขงก็มีความตื่นเต้นมากนะคะท่านโฆษกเพราะว่าเราก็ได้รับทราบได้รับรู้ว่า อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยมันเป็น มันเป็น flash point
ครับ
ของสิ่งต่างๆนานาที่มารวมตัวกันเป็นศูนย์กลางเป็นแรงดึงดูดของกระแสการเมืองกระแสเศรษฐกิจทั้งหลายทั้งปวงดิฉันก็เห็นว่าเป็นภารกิจที่น้อมรับด้วยความเต็มใจแล้วก็สนุกกับงานที่ทำเพราะว่ามีสิ่งที่เราต้องขบคิดและเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างสรรค์กับการเคลื่อนตัวของอนุภูมิภาคที่เห็นประเทศไทยเชื่อมโลกสู่ไทย
ครับ อืม
และเชื่อมไทยสู่โลกโดยใช้กรอบอนุภูมิภาค
อืม
ACMECS อันนี้นะคะคือได้ยินได้ฟังมานะคะท่านโฆษกเพราะวันก่อนเนี่ยมีเราก็มีเพสของการขับเคลื่อนที่เราต้องดูจังหวะเวลาต่างๆนานาว่าเมื่อไหร่เราจะ
ครับ
launch อะไรเมื่อไหร่เราจะทำอะไรที่จังหวะเวลาสุกงอมแล้วเราก็จะสามารถทำให้มันบังเกิด เป็นผลที่ มีรูปธรรมได้ค่ะ
เอาละครับ ต้องวันนี้ต้องขอบคุณท่านทูตอรุณรุ่งโพธิ์ทองฮัมฟรีย์นะครับ เอกอัครราชทูตประจำกระทรวงด้านความร่วมมือลุ่มน้ำโขงนะครับ จริงๆท่านทูตเป็นทูตไทยประจำบังกลาเทศมาแล้วนะครับ แต่กระทรวงเล็งเห็นว่า งานของท่านทูตกลุ่มความกลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงเนี่ยเป็นประเด็นที่ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งกับประเทศไทยและอนุภูมิภาคนะครับ You are small นะครับ but mighty นะครับ เหมือนแม่น้ำโขง
เหมือนแม่น้ำโขง
เหมือนแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านทูต ขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะครับ กลับลาไปก่อนครับ แล้วก็พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ครับ เวลา สองทุ่มครึ่งทาง Facebook Live กระทรวงการต่างประเทศ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณลาท่านทูตเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Spokesman Live คุยรอบโลกกับโฆษกกต.